เมนูมื้อนี้พี่น้องขนมจีนน้ำยาปลาตีนไก่จ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งดูนี่ ยั่วๆพี่น้องกันดูนี่ นี่ ใส่ลูกชิ้นปลาตีนไก่ แล้วก็ใส่เลือดน้ำเลือดหมูพี่น้อง เห็นบ่ หอมห่วยๆเลย เออแซ่บข้าวปุ้นสองโลมื้อนี้พี่น้อง ย่านอีแม่บ่อิ่ม
อืม
<laughs> จักย่านอีแม่บ่อิ่มย่านไผบ่อิ่มนะพี่น้องเอ้ยมามามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะยายดวงสวยขนาดเลย <laughs>
ดี
มามาเด้อพี่น้องมากินกันข้าวปุ้นน้ำยาขนมจีนตีนไก่นะกันจ้ะพี่น้องน้ำยาปลาเด้อมาเด้อ กินนะกันจ้ะแซ่บๆจ้ะ มาเด้อมากินนะกันเด้อจุ๊บแจง จุ๊บแจงตะแคงตูดเดิน <laughs> เก็บงานอยู่ทางบุละ ให้พี่น้องทางฮูเวอร์มาเด้อ <laughs> พอดีบ่
อืม พอดีเคยมักจางมักจืดเดี๋ยวเอามาเติมเอาเอง
เติมอยู่บ่จันน้อง
อืมพอดี
เอามีดมาแน่เนาะซอยมาทั่วนี่ เอามาลองมีดใหม่ อันนี้คมมันคมมันบาง
อืม
ตัวเจ้าซื้อคมมันหนา มันไม่อยากเข้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เฮ็ดขนมจีนช่วยแม่กินได้มื้อนี้ จันน้องหิวจัดพี่น้องแล้วบ่ปากเลย
งูแล้วบาหมู จกมันเขา
กินสามแม่ลูก พ่อเราไปเฮ็ดงาน เลยบ่ได้อยู่กินนำกันพี่น้องเอ้ยได้กินแต่ข้าวแลงหมดแล้วนะกัน ซุมนั้นมันละตื่นบ่
เออแล้วดีกัน
อ่อนเอาครับพี่น้องเอ้ย ทางกรุงเทพกรุงไทยฮ้อนบ่เนาะ แห้ง เป็นไงแม่
แบบ อันนี้เอาไปเสียบไว้ตะคืนได้ไหม
เออเสียบเสียบอยู่
งาม
อันนั้นหอยแม่ปู่ก็บ่เห็น มันเกิดอยู่บ่
บ่มีบอก พ่อแม่คืองามเลยอยู่เฮือนของเขาซื้อ สาระแหน่ได้บ่เป็นผักอันนี้ได้บ่เป็นใบนี่แหละ
มันไม่กับสารแหน่ไหม
คนละสาระแหน่
บ่ เอาอยู่เฮือนก็มีเจ้าคือบอกเขาเขาจะได้บ่ซื้อ
มันคนละโมเมนต์อันนี้โมเมนต์อันนี้โมเมนต์อันนี้ ใบบ่ใส่ซัวหนนะ
อืมแค่เราก็บอกเก็บมาอยู่เนาะ
เอาไปล้างเงี้ย เจ้าบ่ เอาเขากัน
ถ้าไอ้ตู้
เฮ้ย
มันมากับผักแพรวแล้วว่า
กับก๋วยเตี๋ยวเหรอเนาะ
นี่มันเก็บเอานี่ไปนะ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ข้านบ่มากินนะ
ก็มาบอกมัน
ไม่บอก
บ่บอกมาเลย
อืม แล้วมันบ่มาบอกเลย
บอกว่า
เอามาให้มันเอา
ผักหลายๆให้แซ่บพี่น้องเอ้ย มันนี่มีสาระแหน่หมักทั่ว ผักอีตูหอมป้อมหมักแตงพี่น้อง แล้วน้องกำลังไปเก็บผักแพรวไว้อยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย กินไก่เปื่อยอยู่บ่
มาแซ่บเพิ่นในบ่ายโมงอ่ะ
บ่แซ่บกับบ่ทนมันจะพี่น้องบ่ายโมงแล้วกินข้าวตั้งแต่หกโมงเช้านะ หกโมงเจ็ดโมงถูกไหม
เรื่องผักกินผักแก้ว
อืม
ว่าไปสารแหน่บ่ขึ้น
อืมลืมซื้อ ต้นลำ โหระพามาเสียบเนาะ
อืมเสือกินบ้างเป็นยังไงมันผัก
เสียบไว้นะ
เออบัวละพานั่นน่ะ มีอยู่อยู่เฮือนเอามาปลูก
ใช้ดู
เอาเงินมากระถางนี่ดอกไม้อีแป้ง
นี่เหรอมีเหรอโหระพาเนี่ย
อืม
กินกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม โอ้ใบสีเขียวเละๆฮะบ่ บ่มีจ้ะ คนละใบอะจ้ะ
กินกับบักแพ้วน้ำแซ่บ
กินคือผักใส่ผักใส่ซัวนะผักน่ะของห้องผักน่ะ
แก้วแก้ว
ผักแพ้ว
บ่ได้แม่นผักแพรก็ต่างหาก
อืม
อืม บ่เก็บมาให้เบิ่ง
กินไก่เปื่อยป่ะจ๊ะ
จักแล้วมันจะกินอยู่เกลืออยู่หรอก
ผักมันแม่นเนาะ
อืม แซ่บ
หักบ่หักกับพี่น้องเบิ้ลสองแล้ว
ฮะ จานที่สองไป
หมดแล้วกระบวนการละ
มา ตีนไก่ก็เปื่อย เปื่อยดีครับ คุณห่อคุณหนุ่ยนะ
หลานก็เฮ็ดกินกันละคนนี้เฮ็ดเป็นอยู่
เดี๋ยวกินผู้เดียวเหรอ
กินผู้เดียวก็บ่จะแซ่บแล้วนะแม่เนาะ
อืม มาทดสอบจับบ่
อย่าว่าสนใจคนแล้วคนนี้ <laughs> ลาละบ้างบ้างเมื่อนนั่นน่ะหิวอ่ะ
เราอยู่ผู้เดียวเราไม่ค่อยกินหรอก
อย่าไปปาร์ตี้
ข้าวปุ้นเรากะเส้นน้อยเนาะเหนียวนุ่มดี ปุ้นตะมา จับที่สองนะพี่น้องเอ้ยมาดาม ไอ้ต้นน้อยวะเนื้อขึ้น ว่ามันจะซับ เอา
บ่เคยซับบ่ซับแต่นะ
ตัดครึ่งตัดครึ่งเอาเลย
บ่ได้ย่างไปซื้อรถช่องวะ เฮาล่ะ
นั่นเราได้ยางมาหอดรถดู
อืม ก็น่าเลย ข้างหลังห้องน้ำ
ก็ลืม บ่ได้บ่ได้คิดไว้ไหม
ไป ไปเกือบห้อนแล้ว
กินข้าวปุ้นแล้วมันต้องตามด้วยรสช่องนะพี่น้องเนาะพักมันยัง
น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลก็มี
ลืม ลืมพี่น้องเลยบ่ได้คิดไป
ยังโง่อยู่
แต่ว่ามีแนวแก้เผ็ดอยู่พี่น้อง ของโม่
ยับหมูมากินกับนะ
เอาว่าไหม
ตัวที่อิ่มจ้ะ
หลายอย่างกันนะ
มันบริการเลย
ให้พี่น้องเบิ่ง แคบหมูพี่น้องเอ็ดเองนั่นนี่มาหลามเอ็ดมันเศร้านะ
จนที่อิ่มแล้ว
กินจนที่เอ็มเลยจังลืมยังขึ้นพ่ออาจารย์น้องจะมากินกับข้าวปุ้นพี่น้อง
จนไปห้างเขาแล้ว
กรอบขนาดนี้ ให้พี่น้องมองว่าเนี่ยแคบหมูนี่ มาลามเอ็ดเองนี่พี่น้องกรอบกรอบ เนาะเอา
มาเลยยายพิมพ์มาเลยพี่นะผู้รันแม่นอยู่มาเด้อ
เป็นไง ทำดีๆเด้
เปรี้ยวโอ่อน
ไปก็ไปซื้อเขาอยู่
มันบอก
หาบานยำท้องเดือนแล้ว
ถุงละเช้าเหรอ
เศร้าอ่ะ
เงินผู้นี้นั่นนะเงินผู้นี้นั่นนะ
กินครับหมูด้วย
แต่ผักขา
โอ้ยลืมเลย
ยังไปพ่ออยู่ว่ามันมีแล้วว่าเอายังประเด็ดดอกใหญ่สองสามหยอดที่ข้างหัวนี่
บ้า
คอยใหญ่หัน
เสร็จแซ่บแบบนี้ยาวกินให้กินพอละ
เริ่มเลย
เห็นดูมันบ่ปาก มีเงินแม่อยู่สองสามหยอดนะใส่ก็บกม่วงนะ
ที่ข้างๆนะตรงนี้ตรงไปเลย
ไหน
ข้างพวกไก่
บ่
ข้างหลุมน้ำคัน
เอาไปเอาไว้
โอ้ กินก่อนรอบไม่หรอ
เออย่างไปเอาเนี่ยย่างมากพอดีย่อยนะไป
โอ้ยเศร้าเศร้า กินไม่ได้
เนี่ยมันเสียบ
คนนั้นไปเอื้อนเขาบอกปีนำ เนาะ
อืมเออคือ
อ๋อของข้าวแล้วก็ตามด้วยของหวานนี่พี่น้องเอ้ย แตงโมมะม่วงสุกเงาะ ยัดไป มีลมหายใจยากยังกิน ตายไปแล้วยังไม่ให้กิน <laughs> เป็นพ่อแม่
แม่น
ยามยังอยู่ร่วมกันนี่พ่อแม่อยากกินอย่างละเอียดให้เพิ่นกินเลยพี่น้อง เออเขาจะสิได้บ่ต้องมาคิดเสียดายนะแม่เนาะ
เอาคู่เอา
ว้ายเดี๋ยวมาใส่เข้ามาอย่าง
อีก ไป ตกใจ
แล้วน้องเรียนในสามจานแล้วบ่
ตามเลย ตามมาเถอะคิว มันกินใกล้
มีเวลาอยู่ร่วมกันกันเอ็ดแนวแซ่บๆสู้กันกินนะพี่น้องเอ้ย นานๆที่จะมาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่มาดามก็ได้
คุณใส่อีกกระจับ
พอแล้วไว้
อ๋อ การบ่ไหวเลย
เพียงได้ใบนี่เพียงได้
ใบมิ้นมันหอมเลย
เคยกินก่อนเป็นทั้งสิ้นเนาะ
ใส่ซัวไก่ยังว่าแซ่บแท้
มื่อนั้นก็บอกไปสนะ
ก็เอาไก่เลยซอยใส่เหมือนกันหั่นอืม
เอาบอก
เกือบแล้ว
กินกับใบมิ้นนะพี่น้อง
มันหอมเนาะ หอมผักกูเลย
อืม
มันยังใบครับแต่อย่างแบงครับ
เอามาเตือนประดัง
นี่แม่ นี่แม่พี่น้อง
โอ้กินแห้ง
นี่ใบมิ้นนี่จ้ะ กินกับมัน มาบ้านมะนาวมันจะเอาใส่ในสัวไก่อ้วนสัวไก่ <laughs> บอกผิด อันนี้มะนาวจะมากินกับข้าวปุ้นนะมันนี่
ไก่ มันบ่ตื่นอยู่
มันแดงเด้อนี่กระดอกกระจอน
เสือไก่
มันบ่ตื่นอยู่
มันหมดแดงเลยนี่กระจอน
เอานี่มานำพี่น้องนี่มาดามไปเด็ดดอกขจรมาดามมานำนี่มากินดิบๆเลยเนี่ยกินกับข้าวปุ้นในข้าขนาด
เอามาอันเดียวแล้วเนี่ยคือมีหลายอยู่
เพราะนั่นนะมันนั่งบดนั่งบดเป็นตะกินนะ เขาก็เลยเอามาอันเดียว ใบมิ้นที่เขาเจ้าเอาใส่ใน ยาสีฟันนะพี่น้องหอมๆนะ
อืมนอนตายมึงก็เลย
หวานป่ะแม่
หวานขนาดนั้น
อืม
เคยเป็นเบาหวานกินแค่นี้จะแล่นขึ้นมาเมื่อ
บ่
อืม
เสียงฟ้าห้อง เสียงฟ้าห้องพี่น้อง แต่ว่าบ่ตกจ้าเทื่อพี่น้องเอ้ยฝนบานมาดาม
<laughs> บ่ตกเลย
ห้องซื่อๆห้องแต่ว่ามันบ่ตกเมื่อคืนเนี่ยก็ว่าลมมันเป็นพายุ
ขึ้นก็บ่ตก
ลมมันเป็นฮ้อนพี่น้องเอ้ยตอนที่พันละลมอ่ะฮ้อนมาสั่น อิ่มแล้ว พากันอิ่มไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ ตามระเบียบจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปที่เก่าเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะพี่น้องเด้อไปยังบ่กดติดตามก็กดให้แน่ ก็งามแต่สิผ่านนั่นกด YouTube ลงมาดามก็ได้ เอ็ดไปเรื่อยๆละจ้ะ
กินบักม่วงเนี่ยนะ
อืม แตงโมหวานหวานทั้งหวานทั้งแดงพี่น้องไอ้พุ่น หน่วยละหน่วยละอัน สี่สิบละมาดามไปต่อเขาสามหน่วยร้อย บักเงาะก็มีเห็นบ่นี่บักเงาะนี่ สองโลนี่ห้าสิบบาท เห็นบ่ โลละสามสิบสองโลห้าสิบ
แม่ไปมาสามโล
โอ้
บอกสามโลห้าสิบ
เอาเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งกันทุกคนทุกคนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย